ก็สวัสดีชาว Jujutsu Kaisen กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ tier list ของผู้เล่นใหม่นะครับว่าผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยจะต้องหาตัวละครยังไงนะครับให้ ID ของเราเนี่ยสามารถไปต่อและเติบโตไปต่อได้นะครับโดยที่ตัวละครที่จะเอามาแนะนำเนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถหาได้ทั่วไปในตู้ปกตินะครับไม่ใช่ตัว limited เนาะ แล้วก็จะมีแนะนำว่าตัว limited เนี่ย rerun มาตัวไหนเนี่ย ควรให้ความสำคัญในการ เก็บมากๆนะครับ โดยส่วนตัวแล้วตัว limited เนี่ยเป็นตัวที่ต้องมีจำเป็นต้องมีทุกตัวนะในมุมมองผมเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถ เสริมทีมของเราเนี่ยในสีต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างยกระดับขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่า ในกรณีที่เราเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยผมจะมาแนะนำว่าเอ้ยตัวไหนมันสำคัญมากสำคัญน้อย ตัวไหนเป็นตัวที่สำคัญอันดับแรกๆนะครับที่จำเป็นต้องมีก่อนนะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยสาย DPS สาย support เนี่ยก็จะมาแนะนำอีกทีนะครับ โดย tier list เนี่ยผมจะแปะให้ตามนี้นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น tier list ของผู้เล่นมือใหม่นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ ID หรือว่าไม่ได้อยากซื้อ ID คนอื่นเนี่ย ที่เขาดองตัวละครเปิดตัวละครแล้วไปซื้อมาเล่นเนี่ยก็สามารถใช้ tier list นี้อ้างอิง แล้วก็ดูคลิปประกอบแล้วก็คำอธิบายของผมได้นะครับ ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรให้พูดเยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นผู้เล่นใหม่เนาะเพราะว่าผมเห็นถามในกลุ่มค่อนข้างบ่อยนะครับว่า เพิ่งมาเล่นเกมนี้แล้วก็ควรจะต้องหาตัวละครยังไงนะครับ หลายคนก็จะไปแนะนำว่าต้องมีโกโจซูคุนะอะไรเงี้ยซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นก็จริงนะครับ แต่ว่าการมาของตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างมาเป็นระยะเวลาที่จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นตัว limited เราก็หาได้ค่อนข้างยากเนาะงั้นผมจะมาแนะนำตัวละครที่มันสามารถหาได้ในตู้แล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกคือนะโกโจเหลืองนะครับ โกโจเหลืองเนี่ยเป็นตัวละคร damage ใส่เวทนะครับของ DPS สีเหลืองเนาะ ซึ่งเป็นตัวเดียวที่ยังจำเป็นในการใช้งานอยู่ตอนนี้เนื่องจากลงได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด co-op บอสที่ต้องการทำ damage สูงๆนะครับ แล้วก็โหมดทำคะแนนใน Event Map เนาะ แล้วก็ไต่หอคอยเล่นด้านอื่นๆ ที่ต้องใช้สีเหลืองนะครับ ตราบใดที่บอสนั้นไม่ต้านทานไสยเวทเนาะ โกโจเนี่ยก็รับจบได้ทุกด่านอยู่แล้วนะครับ ซึ่งดากอนเนี่ยไม่จำเป็นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ยังยืนหนึ่งอยู่นะครับใน damage สายสีเหลืองเนาะ แต่ถ้าเป็นชั้นกายภาพเนี่ยอาจารย์โจโจก็จะ ใช้ลำบากหน่อยนะครับ อาจจะเอามาทำแค่ตี skill 3เพื่อ buff debuff ลดความเสียหายให้บอสตีเบาลงนะครับ แต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยอาจจะต้องไปใช้ตัวกายภาพอย่างโทจิหรือไม่ก็ยูจิเหลืองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นโทจิแดงนะครับ ที่มาพร้อมกันกับ โกโจเหลืองเลยนะครับ ซึ่งโทจิตัวนี้เนี่ยก็หาได้ในตู้ปกติเหมือนกันนะครับ โดยทุกตัวที่ผมเอามาเนี่ยจะอยู่ใน ตู้ปกติหมดเลยเนาะแล้วโทจิร่างนี้มันดียังไงนะครับ หนึ่งนะครับมี skill หนึ่งที่ตีลดต้านคีของบอสนะสแปมได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ mana เนี่ยไม่มีจำกัดนะครับสำหรับโทจิ เพราะว่า เป็นตัวกายภาพล้วนนะครับ แล้ว skill 3เนี่ยก็ลบ buff เนาะกับ ulti ลบ buff ของบอสนะครับ แล้วก็ break damage บอสเนี่ยเข้าค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็โทจิเนี่ยมี skill เอาตัวรอดค่อนข้างเยอะนะจาก passive นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลบหลีกหรือว่าฟื้นฟูพลังชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวโทจิเนี่ยมันครบเครื่องอาจจะไม่ได้แรง damage อาจจะไม่ได้แรงเวอร์วังอะไรมาก แต่คือมัน ทำ damage ได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยเล่นค่อนข้างง่าย ซึ่งชั้นสีแดงเนี่ย ก็ยังได้ใช้นะครับ ได้ใช้ก็ตัวโทจิเนี่ย ควรหามาไว้ใช้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นตัวกายภาพเนาะส่วนตัวไสยเวทเนี่ยเราก็เลือกเอาว่าจะใช้โนบาระแดงหรือว่ายูตะนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ยากะเหลืองนะครับ ยากะเหลืองนี่ก็เป็นตัวจำเป็นมากๆนะครับสำหรับสีเหลืองเรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวยากะเนี่ยจะเป็นตัวแปะ debuff เนาะแล้วก็เป็น sub damage นะครับที่ damage ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็แปะ debuff มอบสถานะความมืดให้ศัตรูเนี่ยตีเราวืดได้นะครับ มีลดการโจมตีกายภาพของบอสนะครับ แล้วก็มี buff อัตโนมัติทุก turn นะครับ ทั้งกายภาพและไสยเวทเนาะซึ่งยากะเนี่ยหลังจากชั้น 61 เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าไม่มีตัว debuff เฉพาะสีเนี่ย อย่างพวกยากะอะไรเงี้ย สีเหลืองเนี่ยยิ่งมีแค่ยากะตัวเดียวนะครับ มันจะทำให้เล่นค่อนข้างลำบากนะ คือลำบากมาก คือจะใช้กาคุกันจิเนี่ยมันก็ได้แหละ แต่พูดถึงว่ามัน คนละสีอะที่ บอสมันแพ้ทางเนาะ บอสมันจะตีตัวที่แพ้ทางเนี่ยเบาเนาะ แต่พอเป็นตัวที่ไม่แพ้ทางเนี่ยมันจะตีแรง แถม ตั้งแต่ชั้น 71 เป็นต้นไปเนี่ย เกรด ulti ของตัวที่บอสไม่ได้แพ้ทางเนี่ยมันจะลดเรื่อยๆนะครับ ซึ่งยากาเหลืองเนี่ยมันเลยเป็นตัวจำเป็นมากๆ และหาได้ในตู้ปกตินะครับ ก็ควรมีติดไว้นะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้กับสีอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่า buff ยากาเนี่ยมันใช้ได้กับทุกสีเนาะ แต่ว่า debuff เนี่ยก็ใช้ได้กับทุกสีเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเป็นตัวละคร damage หรือว่าตัวละครสีเหลืองเนี่ยมันจะ ได้ debuff ที่สูงกว่าสีอื่นๆนะครับ สำหรับยากาเหลืองเนาะ ต่อไปเป็นเกตโทนะครับ เกตโทเขียวเนาะ ก็เป็นตัวสามเทพ gen แรกนะครับของภาคย้อนอดีตเนาะ ก็เหมือนกันนะเกตโทเนี่ยในชั้นสีเขียวเนี่ยถ้าใครไม่มีโจโซเนี่ย ก็ยังเป็นตัวที่ยังจำเป็นมากๆอยู่นะครับสำหรับเกตโทเนาะเพราะว่า ulti ของเกตโทเนี่ย มันเบรกค่อนข้างแรงนะแล้วก็ เกตโทสามารถทำ debuff เพิ่มความเสียหายจากไสยเวทแล้วก็เพิ่มความเสียหายจากกายภาพเนี่ยได้ทั้ง2แบบเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราติด ตัว DPS ของเราเนี่ยเป็นสายไหนนะครับกายภาพหรือไสยเวทเนาะก็เลือกแปะ debuff ให้ตรงกับ ตัวละครที่เราเล่นนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มี mana ค่อนข้างไม่ขาดมือเนาะใช้แปะ debuff ได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ผสาน ulti เน้นผสาน ulti ผสาน ulti break บอสอะไรเงี้ยครับ ตัวเกตโทเนี่ยจะจำเป็นนะครับสำหรับใครที่ไม่มีโจโซเนี่ย ก็ยังเอาเกตโทมาใช้งานได้นะครับ ยังเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้แรงเท่าโจโซเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเกตโท ตัวต่อไปนะครับเป็นเมงูมิเหลืองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับในทุกๆโหมด สำหรับสีเหลืองนะ โดยเฉพาะด่าน อีเวนท์ที่ทำคะแนนหรือว่าเก็บแต้มเนี่ย ตัวเมงูมิเนี่ยค่อนข้างจำเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมนะฮะ เพราะว่า ulti ของเมงูมิเนี่ยมันจะลดความเสียหายให้ทีมเนี่ยที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ประมาณ 35 มั้ง แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำเนี่ยให้เพื่อนที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยอีก 35 เข้าใจไหมคือแบบว่าได้มาฟรีๆทุกครั้งที่เมงูมิเนี่ยกางอาณาเขตนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรดีนะ แล้วก็หลังจากกางอาณาเขตเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแปะ debuff เพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูที่โดนแปะเนาะ แล้วก็ skill 3เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเสียหายกายภาพนะครับ ใส่ศัตรู ซึ่งมันดีมากๆนะ ไม่ว่าจะโหมดทำคะแนนหรือว่าลงหอคอยหรือว่าเล่นด่านอะไรก็ตามที่ใช้เวลาในการ ทำ damage รีด damage เนี่ยไอ้เมงูมิเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะเห็นผลได้ชัดเลยก็คือโหมดเก็บคะแนนนะ โหมดเก็บคะแนนที่เป็น event map เนาะ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าใครไม่มีเมงูมิเนี่ยค่อนข้าง damage หายไปพอสมควรนะ แล้วก็ในด่านต่างๆเนี่ยการเอาเมงูมิไปเล่นคู่กับโกโจอะไรเงี้ย หรือว่าใครที่ไม่มีโกโจเนี่ยแต่มีเมงูมิอย่างเงี้ยมันก็ยังพอทดแทนกันได้นะ ถึงอาจจะไม่ได้ดีหรือว่า ครอบจักรวาลเท่าโกโจนะ แต่ว่าเมงูมิเนี่ยก็ยังเป็นตัวจำเป็น ซึ่งมันจำเป็นตั้งแต่ที่มันมาครั้งแรกแล้วนะครับ ตั้งแต่เกมเปิดแรกๆแล้วนะ ซึ่งไม่ได้อยากบรรยายสรรพคุณอะไรมานะเมงูมิ อันนี้ของดีจริงนะ ต้องมีเก็บไว้นะ ต่อไปจะเป็นน้องนิชิมิยะโมโมะนะครับ น้องเป็นตัวละครสาย support เนาะสีฟ้า แต่ว่าน้องเนี่ยเป็นตัว gen แรกนะครับ ที่มาแรกๆช่วงแรกๆของเกมเลยนะครับ น้องเนี่ยจะไปได้กับทุกทีมเลยเนาะ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นเพิ่มความเสียหายที่ได้รับนะครับ ใส่ศัตรูที่ตีเนาะ แล้วก็ skill 2เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายที่ทำของทีมนะครับ ทั้งหมดเลยแล้วก็เพิ่มเบรกให้นะครับ ส่วน skill 3เนี่ยก็คือ buff ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับ cri นะครับ cri rate cri dam นะ อัตรา cri อะไรต่างๆ เกี่ยวกับ cri ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน ulti น้องเนี่ยก็จะมีโอกาสติด stun แล้วก็ลดเกจนะครับ หลักๆหน้าที่น้องก็ buff เพิ่มความเสียหายให้กับทีมนะ แล้วก็ไปได้ทุกทีม แล้วก็หากเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยน้องจะมี buff หลบหลีกให้ตัวเองนะ กี่ turn ไม่รู้น่าประมาณ2 turn 3 turn นะประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ไปได้ทุกทีมแล้วก็ยังได้ใช้บ่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าจุดเด่นเลยก็คือต้องการ damage break จาก buff ของน้องเนาะ หลักๆก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นยูจิฟ้านะครับ ยูจิฟ้าเนี่ยเป็น sup damage เนาะก็จากใน tier list เนี่ยผมได้แปะไว้ให้ผมจะเขียนบอกว่าเป็นตัวหนังสือสีแดงๆว่า SP เนาะถ้าเขียนว่า SP เนี่ยแสดงว่าตัวละครเนี่ยจำเป็นต้องอัพ SP นะครับให้เต็ม ไม่ว่าจะเป็นทั้งตารางหรือว่า skill passive หรือ skill ที่ต้องอัพขึ้นเวล10เนาะ ตัวมันถึงจะเก่งนะครับ ก็ยูจิก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นตัว sup damage แล้วก็เป็นตัวแบบว่ารับตีนให้เพื่อนเนาะเวลาเพื่อนเลือดน้อยเนี่ยยูจิเนี่ย passive ยั่วยุยูจิเนี่ยจะทำงานนะครับยูจิก็มีหน้าที่ แปะ debuff ทำ damage ไปพลางๆ แล้วก็ ulti นะครับ ก็ประมาณนั้นครับ เป็น damage กึ่ง sup เนาะ ซึ่งบอกตรงๆแล้วว่ายูจิทุกร่างทุกสีเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมันดีทุกสีเลยนะครับ มันใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหลืองฟ้าเขียวแดงนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคาโมโนริโทชินะครับ ก็เป็นตัวละครเก่าเนาะซึ่งถูก buff SP มาเหมือนกันนะครับ จากตัวกากๆเนี่ยมันก็เก่งนะ ตัวนี้ดีมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีอินุมากิเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหลังจากปรับมาใหม่เนี่ย skill 2และ skill 3เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะ skill 3เนี่ยจะเป็นการแปะ debuff แบบหมู่เนาะ ซึ่งเป็นการแปะ debuff หมู่เนี่ย ซึ่งเอาตรงๆดีกว่าไอเกโทกับอินุมากินะก่อนตอนเนี้ยนะณตอนเนี้ยแต่ว่า มันก็ยังเป็นตัวที่ยังไม่ได้สุดเหมือนโจโซนะ แต่ว่าเป็นตัวสีฟ้าที่ยังใช้งานได้ดีนะ ในด้านของ sup damage เหมือนกันเนาะแต่ว่าต้องอัพ SP แล้วก็ตัวนี้สำหรับใครที่ไม่มีโกโจแดงกลางอาณาเขตนะครับ ก็สามารถ เอาไป auto farm ได้นะครับ แต่ว่า damage อาจจะไม่ได้เท่าโกโจแดงนะ แต่ว่ามันก็พอใช้งานได้นะครับ เพื่อลดระยะเวลาการฟาร์มของเราเนาะ ครับ ก็ยังวนเวียนอยู่กับยูจิแดงเนาะสำหรับยูจิก็อย่างที่บอกว่าใช้ได้ทุกสีนะ แต่ว่าร่างแดงเนี่ยจะมี buff break ให้ทั้งทีมนะ แล้วก็เวลาตีติดคีเนี่ยจะได้เพิ่มความเสียหายกายภาพให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ ยูจิร่างนี้จะไม่เน้นแบบว่า damage ต่อเนื่องแบบโทจินะ จะเน้นเป็น burst แรงๆ ulti เตะทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ดีเท่าโทจิ แต่ว่าถ้าปั้นดีๆเนี่ยขัด5เงี้ยอัพเต็มเงี้ยคือตัวมันแรงมากๆนะครับไอ้ร่างแดงเนี่ย ซึ่งต่างกับโทจิที่เน้นทำ damage ได้เรื่อยๆ แต่ว่า damage ไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าทำ damage ได้เรื่อยๆ แล้วก็มี skill ตัวรอด ส่วนยูจิแดงก็ดีไปอีกแบบนะครับ แล้วแต่คนชอบเลย แล้วก็ โทจิก็ยังเป็นตัวที่ดีกว่าอยู่นะครับ เพราะว่ายูจิมันก็ไม่ได้เก่งเท่าโทจินะแต่ว่าก็ถ้าใครมีก็เอามาใช้งานได้นะครับสำหรับ สายกายภาพนะครับ ซึ่งมีไว้ทั้ง2ตัวเนี่ยจะดีมากๆนะครับ สายกายภาพทั้งยูจิแดงแล้วก็โทจินะครับ เพราะว่าบางชั้นเนี่ยอาจจะต้องได้ใช้2ตัวนะครับสำหรับตัวกายภาพเนาะ ต่อเนื่องด้วยโนบาระแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เป็นตัว damage สายเวทสีแดงที่ top tier นะครับ ยืนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับในตอนนี้นะครับ ซึ่ง skill ของน้องเนี่ยจะเป็นการแปะตะปูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 1เนี่ยเมื่อแปะตะปูไปเนี่ย จะลดความเสียหายของไสยเวทของศัตรูนะครับ แล้วก็ส่วน skill 2เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีไสยเวทนะครับ ส่วน skill 3เนี่ยก็จะเป็นการทำ damage จากตะปูที่แปะไว้นะครับ ซึ่งค่อนข้างแรงคือแรงมากๆ และแน่นอนครับเป็นตัวที่ต้องอัพ SP เนาะซึ่งในตารางเนี่ยผมก็ได้ใส่ไว้ให้แล้วนะครับ ก็ ลองไปเล่นดูได้นะครับ ซึ่งตัวน้องเนี่ยถูกปรับ SP มาเนี่ยค่อนข้างเล่นง่าย แล้วก็เป็นตัวที่แบกมากๆนะครับ คือรับจบได้เลยนะครับ ชั้น1ถึง80เนี่ย คือน้องเนี่ยของดีนะโนบาระ ต่อไปจะเป็นอาจารย์โกโจเซนเซนะครับ สีฟ้านะเป็นตัวละครยุคแรก ๆ เลยที่มาพร้อมเกมตอนเปิดใหม่ๆนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ยังแรงคงเส้นคงวาอยู่นะครับสำหรับสายสีฟ้า ซึ่งใครเนี่ยที่ไม่มียูตะซูคุนะหรือว่าตัว damage สีฟ้าเลยเนี่ย โกโจยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ยังดีอยู่นะครับ มันไม่ได้แย่เพียงแค่ว่าข้อเสียของมันคือออกจากสนามหลัง7 turn แค่นั้นเองนะครับ แต่ทางด้าน damage เนี่ยมันก็ยัง โอเคอยู่นะครับ แรงมากๆตัวหนึ่งนะ แต่ว่า ด้วยความโดดเด่นของไอ้พวกตัวหลังๆเนี่ยซูคุนะเอยยูตะเอยนาโอบิโตะเอยหรือตัวอื่นๆที่มันสามารถยืนในสนามได้นานๆเนี่ยอย่างคาโมะที่ถูก buff มาเงี้ยมันเลยทำให้บทบาทของโกโจเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสำหรับคนที่เขามีตัวเยอะๆเนี่ยจะไม่ค่อยถูกหยิบมาใช้มากนักนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครเนี่ยโกโจร่างฟ้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเนาะ พูดถึงร่างฟ้าแล้วไม่พูดถึงร่างเขียวก็คงไม่ได้นะครับ ร่างนี้ก็สุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่ damage nuke นะครับ คือเป็นตัวที่แรงมากๆนะครับ เป็นสาย debuff นะที่มันเป็นสายนะ แต่จริงๆ คือแม่งแบบ damage ทะลุกราฟนะครับ เป็นตัวที่แรงมากๆ แต่ข้อเสียเหมือนกันครับ7 turn ออกจากสนามเหมือนร่างฟ้านะครับ แต่ร่างนี้เนี่ย มันจะออกจากสนามทันทีเมื่อเรา ulti เหมือนกันนะครับ คือก็จะมี ครบ7 turn แล้วก็ออกนะครับ แล้วก็ ulti เนี่ย ulti เสร็จแล้วก็ออกนะครับ ถึงแม้จะไม่ถึง7 turn แต่เมื่อเรา ulti ปุ๊บเนี่ย มันจะออกจากสนามทันทีนะครับ แต่ว่า setting damage ดีๆนะครับโกโจมุราสกิเนี่ยเป็นตัวที่แรงมากๆ แรงแบบ น่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับ ในสายสีเขียวนะปัจจุบันนี้นะครับ แบบว่า damage nuke นะ damage burst เนี่ย แล้วก็เป็น skill หมู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ยังใช้งานได้นะครับในระดับหนึ่ง เต็มที่ก็น่าจะประมาณชั้น 60-70 แหละมั้ง ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็ถ้าปั้นขัดดีๆเนี่ยสักขัด1ขึ้นไปเนี่ยเอาไว้แบก damage หน่อยๆเนี่ยผมว่าจบได้นะครับชั้น60อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ดีอยู่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็มีร่างเขียวใหม่เนาะมาแทนแล้วนะครับร่างนักเรียนอาจจะไม่ใช่ ulti หมู่เหมือนกันแต่ว่า damage เนี่ยแรงมากนะครับ แล้วก็อาจจะมีมุตะเนี่ยอาจจะไม่ได้ทดแทนแบบ 100% เนาะซึ่ง โกโจมุราสกิเนี่ยก็ยังดีกว่ามุตะแต่ว่ามุตะเนี่ยหากเล่นระยะยาวเนี่ยอาจจะ มีประโยชน์มากกว่าโกโจเนาะแต่ว่า damage ก็ความสามารถก็ยังเทียบโกโจไม่ได้นะครับ ซึ่งสาเหตุที่โกโจมุราสกิร่างนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ในช่วงหลังๆเนี่ยเนื่องจากจำนวน turn ที่อยู่ได้ค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ ulti เสร็จแล้วก็ออกเลยนะครับ ถามว่าช่วงแรกเนี่ยมันพอรับจบได้นะครับ burst ทีเดียวแล้วก็ตายนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยบอสมันเลือดเยอะนะครับซึ่งโกโจเขียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้บอสตายได้ในการโจมตีครั้งเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ยังพอมีประโยชน์เอามาทำ damage เสริมหรือว่าตี swift ที่แบบว่าต้องการจบ phase สัก phase อะไรอย่างนี้นะครับก็พอใช้งานได้นะครับ ลดเกรด ulti บอสอะไรอย่างนี้นะครับ โนบาระเหลืองนะครับ ส่วนโนบาระเหลืองเนี่ยก็ถูก buff SP มาเหมือนกันนะครับก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ damage แรงเล่นคล้ายๆร่างแดงนะอาจจะเล่นยากกว่าแต่ว่า damage ก็แรงเช่นกันนะครับก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับใช้แบกได้ยาวๆนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นแล้วก็พยายามฟาร์มทรัพยากรเนี่ยเพื่อมาอัพตัวผมแนะนำให้อัพเป็นตัวๆไปนะครับอย่าไปอัพแบบ มั่วๆอย่างเช่นผมนี่ก็จะอัพไว้ที่ยืนพื้นไว้ที่เลเวล100นะครับเกรดสัก10ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ไปเน้นไล่ตัว damage ของเราเนี่ยไปให้ตันเลยเลเวล15อัพตารางให้เต็มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โนบาระเหลืองก็เป็นตัวที่ใช้งานได้เหมือนกันนะครับควรหามาใช้ได้นะครับเป็นตัวที่หาง่ายหาขัดง่ายเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นยูจิเขียวนะครับซึ่งเป็นตัวละคร gen แรกๆที่มาพร้อมเกมเหมือนกันกับโนบาระแล้วก็โกโจฟ้านะครับ ยูจิเขียวเนี่ยหลังจากอัพ SP ไปเนี่ยจะค่อนข้างดีมากๆนะครับ skill 3 ulti ติดประกายทมิฬเนี่ยโหแรงยิ่งถ้าแบบว่าใครติดประกายทมิฬบ่อยๆเนี่ยโอ้โห damage ทะลุจักรวาลนะครับเตะแรงมาก แนะนำให้ปั้นมาเล่นเลยนะครับไม่บรรยายเยอะนะครับตัวนี้ ผมค่อนข้างชอบนะยิ่งติดประกายทมิฬบ่อยๆเนี่ย โหแม่งมันจัดเลยอะเอาจริงเตะบอสแป๊บๆหายแป๊บๆหายนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่เล่นดีเล่นสนุกนะครับหลังจากที่ติดประกายทมิฬเนี่ย น้องจะได้ mana เพิ่มนะยูจิ ก็ถ้าติดประกายทมิฬบ่อยๆเนี่ยติดตลอดอยู่ในสถานะโซนตลอดเวลาแล้วติดประกายทมิฬบ่อยๆเนี่ยก็จะได้เตะแบบไม่ขาดสายนะแต่ถ้าไม่ติดประกายทมิฬเลยก็อาจจะ มี ต้องรอ mana หรือว่าเอาหาตัวมาเพิ่ม mana ให้นะครับก็จะประมาณนี้นะยูจิ ต้อง buff ST นะครับถึงจะเก่งเนาะ ตัวละครตัวไปเป็นยากะ SR นะครับ ก็ตัวละครหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นตัว R แล้วก็ SR ที่เป็นตัว support แล้วนะครับ ก็ส่วนยากะ SR เนี่ยสำหรับผู้เล่นเก่านะที่เล่นมาอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าพี่แกเนี่ย แม่งแบบมั่วบ้านงานได้ทุกทีมนะ ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดยันปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังเป็นตัว buff ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะ ถึง stat อาจจะดูน้อยไปหน่อยเพราะเป็นตัว SR แล้วก็ตายง่ายนะ แต่ว่าพี่แกเนี่ยจุดเด่นของพี่แกเนี่ยเอาเข้ามาเพื่อ buff ไสยเวทแล้วก็กายภาพนะครับ มัน buff ได้ทั้งสองนะ แล้วซึ่งไม่มีตัวไหนสามารถทดแทนได้นะปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ulti ของยากะ SR เนี่ยจะลดกายภาพแล้วก็ลดไสยเวทนะครับทำให้บอสโจมตีกายภาพกับไสยเวทเนี่ยเบาลงนะครับ ซึ่ง มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะในบางด่านที่แบบว่าบอสมันตีแรงมากๆ แล้ว เราต้องการลด stat ของบอสอ่ะ แล้วยากะเนี่ยเป็นตัวที่ buff แบบว่าทั้งสองเนาะทั้งไสยเวททั้งกายภาพ ซึ่งมันก็ไปได้ทุกทีมนะ มันไม่ได้จำกัดสีเหมือนพวกตัวละครยุคหลังๆนะ ก็เป็นตัวที่ดีมากๆครับ ยังไงก็ต้องมีติดไว้แล้วก็อัพให้ตันทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อดัน stat ให้ได้สูงๆ จะได้ยืน buff ได้นานๆนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นคุณนานามินะครับผมนานามิแดง SR นะครับสำหรับใครที่แบบว่าสุ่มยังโมโมะยังไม่ได้นะครับ แล้วมีคุณนานามิเนี่ยก็เอามาเล่นก่อนได้นะครับ เพราะว่าจะ buff stat ได้เหมือนยากะ แล้วก็เป็น buff เพิ่มความเสียหายให้กับทีมแบบโมโมะนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ความเสียหายเบรกแบบโมโมะเนาะแต่ว่าก็ยังใช้งานได้นะครับ เป็น sub damage เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ulti ของนานามิร่างนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรแหละ แต่ว่าไม่ได้หวือหวามาก ก็ยัง buff ได้อยู่นะครับ ก็ยังใช้งานได้นะ ตัว buff อะไรอย่างนี้มัน ค่อนข้างใช้งานได้หลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็ถ้ามีร่างนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่แล้วก็แต่ว่าก็ยังมีตัวที่ดีกว่าอย่างโมโมะนะครับ ต่อไปจะเป็นครูใหญ่กาคุกันจินะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครสาย debuff นะครับ ซึ่งตัวครูใหญ่เนี่ย skill 3เนี่ยปกติจะแปะ debuff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากคุณไสยแล้วก็กายภาพเนี่ยให้ศัตรูนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเนี่ยตัวอย่างครูใหญ่เนี่ยอาจจะแทน อย่างพวก ตัว debuff ได้นะครับ แบบแทนตัว SSR ที่เราไม่มีเนาะที่ตัวเฉพาะสีอย่างพวกอินุมากิหรือคาโมะอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ stat มันน้อยและตัวมันบางมากๆเนี่ยก็อาจจะยืนได้ไม่ได้นานเท่ากับตัวเฉพาะสีเนาะ อย่างพวกยากะ SSR อะไรเงี้ยนะครับอาจจะยืนได้นานกว่า แต่ว่าเราสามารถใช้ทดแทนได้นะครับ ซึ่ง skill 2ของกาคุกันจิเนี่ยก็จะปรับโหมดกีตาร์ได้นะครับ เพราะว่าพอปรับโหมดกีตาร์เสร็จเนี่ยชุดเซต skill เนี่ยมันจะเปลี่ยนไป ulti ของกาคุกันจิเนี่ยจะลดเกรดบอสได้นะครับ แล้วก็ skill 3เนี่ยมีโอกาสติดสถานะสับสนนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับกาคุกันจินะแต่ส่วนมากก็จะใช้ แปะ debuff ปกติเลยนะครับ ต่อไปเป็นอินุมากิอานะครับ สีแดงเนาะ ร่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ช่วงเริ่มต้นเนี่ย ช่วงแรกๆหรือช่วงถึงช่วงกลางๆเนี่ย มีใช้แค่อย่างเดียวคือเอาเข้ามาเพื่อ buff ลดความเสียหาย แล้วก็เพิ่มเกรด ulti นะครับ skill 2ของอินุมากิเนาะ หรือบางด่านหรืออะไรงี้อาจจะต้องใช้ stun ช่วย stun บอสอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วของอินุมากิเนี่ยเอามาเพื่อเร่งเกรดนะครับ แล้วก็การอัพ stat เนี่ยอัพ ปัจจุบันนี้ถ้า ไม่ได้อะไรมากก็ต้องอัพเกรด15 แล้วก็ อัพตารางทุกอย่างเลยยกเว้นเลือดนะครับ ถ้าอัพเยอะเนี่ยเดี๋ยวเผื่อด่านที่เราต้องการให้มันตายเนี่ยมันจะไม่ตายนะครับอินุมากิก็ตัวประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเอาเข้ามา ฆ่าตัวตายทำประโยชน์ buff ให้ฆ่าตัวตายแล้วก็ออกสนามไปนะครับ ก็มีประมาณนี้แต่ว่า ในการ buff ของอินุมากิครั้งสองครั้งเนี่ยคือทำให้การเล่นของเราเนี่ยได้เปรียบพอสมควรนะครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายเนี่ยของ tier ที่ผมต้องการให้หามาใช้เป็นอันดับแรกๆนะครับ ก็เนื่องจากว่าตัวหาง่ายนะครับ ก็จะเป็นยูกิไคโตะนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะงงว่ายูกิไคโตะเนี่ยมันคือตัวไหนนะครับแต่มันไม่เจอในมังงะหรืออนิเมะนะครับ ซึ่งยูกิไคโตะเนี่ยเป็นตัวละคร original ของเกมนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยทำมาโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งตัวยูกิไคโตะเนี่ยความสามารถเนี่ย skill 3เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังคำสาปนะครับ หรือว่า mana เนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเพิ่มเยอะเพิ่มน้อยเนี่ยก็อยู่ที่เลเวลของ skill นะครับ แล้วก็ส่วน ulti เนี่ยจะเป็นการ buff คุณไสยนั่นคือพลังไสยเวทเนี่ยขึ้นมานะครับ ในจำนวนที่มากพอสมควรนะครับ ผมอัพเวล8เวล9เนี่ยก็ประมาณเกือบ 100%แล้วนะครับ ก็ หน้าที่เหมือนกันกับอินุมากินะครับ เข้ามาเพื่อ buff อำนวยความสะดวกเพื่อน แล้วก็ออกจากสนามให้ตัวอื่นลงมาทำหน้าที่ต่อนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ tier ที่ตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการจะ มาหาตัวละครเล่นปั้น ID ไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวละคร tier อื่นๆนะครับ อย่างตัว Limited อย่างนี้นะครับ ถ้า rerun กลับมาเนี่ย ตัวที่ควรเก็บเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็คงเป็นโกโจสีแดงนะครับ กลางอาณาเขตนะครับ ตัวนี้อันดับหนึ่งเนี่ยต้องมาเลยนะครับ รองมาก็จะเป็นยูจิเหลืองนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นตัวกายภาพที่ยืนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับในหลายๆโหมด แต่ไม่เหมาะกับโหมดเก็บคะแนนนะครับ โหมดเก็บคะแนนจะยังเป็นโกโจเหลืองอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นยูตะสีฟ้านะครับ แล้วก็นานามิสีแดงนะครับ เป็นตัว limited เนาะ ที่ควรเก็บแล้วก็เป็นซูคุนะนะครับ ส่วนอีกตัวที่เหลือเนี่ยเราเอาที่สะดวกเลยนะครับ ว่าเราขาดเหลือตัวไหนนะครับ แล้วก็ยูตะเกโทมิเกลเนี่ย SP นะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ buff นะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยใส่ SP ไว้เนี่ยเผื่อในอนาคตมัน buff นะครับ ผมก็ดึงเข้ามาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็โชโกเขียวนะครับ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่จำเป็นสำหรับสีเขียวนะครับ เป็นตัว buff ไสยเวทและกายภาพเหมือนยากะเลยนะครับ แต่ว่าเป็นของเฉพาะสีเขียวเนาะไม่ได้ไปได้ทุกที่เหมือนยากะ ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ ตัวน้องค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวที่แบบว่าหลุด rate มาได้ก็ปั้นนะครับ ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นจุนเปนะครับลินโดเขียวแล้วก็ปั้น SP ด้วยนะครับ มีวะฟ้าแพนด้าแดงแล้วก็ เมกามารุเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยก็ปั้นตามมาได้นะถ้ามี แต่ว่าต้องปั้น SP ตามที่ผมเขียนไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแลกฟรีเนี่ย แนะนำ2ตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวมาฮิโตะแล้วก็โจโกะนะครับ แต่ว่าโจโกะเนี่ยต้องอัพ SP นะครับ ถ้าไม่มี damage ไสยเวทสีฟ้านะครับ ก็ใช้โจโกะได้นะครับ พอได้แก้ขัดนะครับ แต่ว่าไม่ได้สุดอะไรมากนะ ส่วนตัวที่รอเข้าตู้เนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปสุ่มหานะ ถ้ามัน rerun มา ก็รอมันอัปเดตเข้าตู้เลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปเปลืองเพชรสุ่มหา เก็บเพชรเราไว้กดตัว limited ดีกว่านะ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ แต่ถามว่าตัวมันดีไหมมันก็ดีนะครับ แต่ว่าเรา ไม่ต้องไปเปลืองทรัพยากรอะไรขนาดนั้นนะครับ เอาที่เรายังเล่นไหวนะครับ รอจิ้มตัวในอนาคตดีกว่า เผลอๆอาจจะมีตัวที่ดีกว่านี้มาก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ tier ที่รอเข้าตู้นะครับ ส่วนตัวที่ได้ใช้เป็นบางครั้งเนี่ยก็ไม่ต้องปั้นสุดมากนะครับ ก็มีหยิบมาใช้บ้างเป็นบางครั้ง มีปั้นสุดแค่ ยูกิไคโตะ SR ก็พอนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องปั้นสุดก็ได้นะครับ เพราะว่า ยูกิไคโตะเนี่ยยังได้ใช้อยู่นะในบางครั้ง แล้วก็จำเป็นต้องอัพตัวเพื่อให้ยืนไหวนะครับ ส่วนอิจิจิเนี่ยถามว่าเข้ามาทำไมนะครับ จริงๆอิจิจิเนี่ยมันค่อนข้างดีนะในช่วงแรก เพราะว่าตั้งแต่ชั้น1ถึง60เนี่ย เพราะว่า อิจิจิเนี่ยมี buff กายภาพแบบล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็เวลาอิจิจิเนี่ย buff ulti เนี่ยมันจะเพิ่มเกรด ulti ให้ทีมเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วทีเนี้ยเวลามีเมมเร่งเกรดหรือว่าตัวเร่งเกรดอะไรเงี้ยมันทำให้อิจิจิเนี่ย buff ulti ได้ไวนะ แล้วทำให้ตัวในทีมเนี่ยใช้ ulti ได้ไวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ tier guide สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ EP 1 เนาะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น EP ไปแล้วกันนะ ในเรื่องต่างๆที่จะ มาแนะนำผู้เล่นใหม่ให้ เล่นเกมนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วกันนะครับสำหรับ EP 1 ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ ดูจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP ถัดไปสวัสดีครับ